สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเสื้อบอลสัปดาห์ที่ผ่านมา มีคนมาประกาศตามหาคนคนหนึ่งนะ ซึ่งส่งเสื้อไปให้ ซ่อมนะ แต่บทสรุปก็คือเงียบ ไม่ทำให้เขานะ แถมยังมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลย วันนี้นะ ผมได้เจอหนึ่งผู้เสียหายนะนี่เดี๋ยววันนี้เขาจะมาเล่าให้ฟังเลยว่า เขาไปตกหลุมได้ยังไงนะ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาคุยกับเขานะ แต่ก่อนอื่นบอกก่อนเลย ต้องขอเบอร์หน้าไว้ก่อน เพราะเขาเป็นผู้เสียหายนะ แล้วก็ นามสมมุติวันนี้ผมตั้งชื่อให้เขาเป็น คุณ แมทธิวแล้วกัน
ครับครับผมแมทธิวครับแมทธิว
นะเป็นคุณ แมทธิวนะ
คุณแมทธิวครับ
ครับ
ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างครับ
ถือว่าโอเคเลยฮะ
อืม
ถือว่า โอเคเลย
หลังจากที่มันผ่านมาหลายวันแล้ว
ใช่ผ่านมาหลายวันแล้วนะฮะ
อืม
ผ่านมาแล้ววันแล้วก็
ก็ไม่คาดคิดว่าคนจะโดนเยอะขนาดนี้
โอ้โหเกินคาด
นะ
ผมเข้าใจว่ามีผมคนเดียวนะ
เออ
กลายเป็นว่าผู้เสียหายออกมาเยอะเลยครับ
อืม
คุณโดนไปเท่าไหร่ จำนวนเสื้อกี่ตัว
จำนวนเสื้อที่
ส่งไป
ส่งไปเยอะเอาไปว่าเกินเอาว่าไอ้พวกที่ส่งไปทั้งหมดแล้วกลับมาบ้างเราไม่คุยเราคุยแต่ว่าตัวที่มีปัญหาดีกว่า
อืม
คือค้างอยู่ทั้งหมด17ตัว
โอ้
17ตัว นะฮะซึ่งเป็นพวกเสื้อท่าเรือทั้งนั้นนะส่วนใหญ่แล้วก็ยอดเงินที่เขาขอไปก่อนน่ะทั้งหมดอ่ะมัน 5,440 แต่พอเรามาหักล้างไอ้ตัว17ตัวแล้วอ่ะมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 3,000 ไม่เกิน 3,500
อืม
อ่ะแล้วทำไมอ่ะ ถึงไว้ใจเขา เขามีเครดิต เขามีคนแนะนำหรือยังไงช่วยแชร์ประสบการณ์ที่โดนมาหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ต้องบอกว่าเดิมเนาะคนชอบเสื้อบอลนะเนาะก็อยากจะหาช่างซ่อม แต่เนี้ยบังเอิญเสื้อที่เราต้องการคือเสื้อท่าเรือที่อยากจะไปซ่อมนี่แหละแล้วก็สอบถามเอาในกลุ่มท่าเรือแต่ไม่บอกแล้วกันว่ากลุ่มไหนเนาะมันมีหลายกลุ่มอะเนาะก็เขาก็ชี้เป้ามาว่าไปหาพี่คนนี้เลยพอทักไปเขาก็บอกยินดีครับทำให้ประมาณนี้นี่คือเราไว้เนื้อเชื่อใจแล้ว
อืม อ๋อ อ๋อ
นี่คือจุดเริ่มที่เรารู้จักเขา
อ่าครับ
แล้วตอนเนี้ยนะ รู้สึก โมโหเขาไหม โมโหไหมรู้สึกโมโหไหม
ถามว่าโมโหไหมโมโหนะ โมโหคือตอนณเวลานั้นนะโมโห
อืม
แต่ณเวลานี้ได้คุยกันติดต่อกันหลังไมค์มาคุยแล้วอะไรแล้ว ก็เบาลงเข้าใช้คำว่าเราเปลี่ยนไปว่าเราเข้าใจเขาดีกว่า
อืม อืม
แต่ก็คุยเขาดีๆนะว่ามีอะไรเราก็ไม่ควรจะโกหกกันและที่สำคัญลูกค้าคุณเอาเงินลูกค้าไปใช้อย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่อ่ะมันตัดอาชีพคุณเลยตัดอนาคตคุณเลยนะฮะถามว่าอ่ะถ้าถามโมโหไหม
อืม
มันมีโมโหนะเวลานี้มันก็ยังมีแต่น้อยลงแล้วเอางี้ดีกว่า
ถ้ามีโอกาสส่งไปซ่อมอีก จะส่งไหม
กับคนไหนคนนี้ฮะ
เออ
คนอื่นเลย
มีโอกาสเหรอมีโอกาสจะส่งไหมส่งเพราะเสื้อบอลต้องซ่อมแต่ว่าต้องเช็คโปรไฟล์ให้ดี
เออ อืม
นะคุณผู้ชม ต้องเช็คโปรไฟล์ให้ดี
อาจจะขออนุญาตนะฮะอาจจะใช้เหมือนถามแบบที่คุณฟังเขานั่นก็ได้ที่ว่าแปะไปเลยว่าคนนี้เครดิตเป็นยังไง
อ่ะ
อาจจะช่วยได้เนาะช่วยได้บ้างเนาะ
อ้าวใช้ระดับหนึ่งนะ
ช่วยได้บ้างนะ
โอเค
แต่ถ้าเขา ไม่ชำระตรงตามวัน หรือเลยไปประมาณสัก 3-4 วันหรือเงียบไปอย่างเงี้ย จะดำเนินคดีไหม
ผมอยากทำอ่ะ ผมอยากทำให้มันให้เขาได้บทเรียน คิดนะคิดแค่ worst case หรือคิดที่ว่าถ้ากรณีเขาไม่ทำเลยนะ ถ้าทักไปคือต้องบอกว่าพี่คนนี้เป็นคนที่ทักแล้วมึนต้องบอกว่ามึนเหมือนคุยกันดีๆทุกอย่างสุดท้ายก็ไม่ทำไม่เป็นไรแต่ถ้าสุดท้ายเขาไม่ทำถ้าเขาไม่คุยเขาไม่ทำตามที่ตกลง ก็จำเป็นจะต้องทำฮะ เงินมากเงินน้อยไม่ใช่ปัญหาบาทหนึ่งก็ใช่2 บาทก็ใช่ผมก็ต้องเอาคืนครับ
ฝากอะไร ถึงคนคนนั้นหน่อย
อ๋อฝากแล้วฮะ ฝากอันดับแรกเลยคือ เลิกทำก่อนนะ เลิกทำเลิกพฤติกรรมที่คิดว่ามันไม่เหมาะสมอันนี้ก่อนเลิกก่อนเลยนะ เมื่อหยุดแล้ว ปัญหาที่สร้างไว้ก็กลับไปทยอยแก้เข้าใจว่าตอนนี้ผมก็ตามเข้าไปอ่านดูในที่เขาโพสต์อยู่ที่ของคุณคนหนึ่งนะเขาโพสต์แปะไว้อะ ก็มีการอัปเดตมาเรื่อยๆว่าตอนนี้มีการเจรจามีการคุยกันบ้างแล้วก็ขอให้ทำอย่างนั้นจริงๆเคลียร์ให้กับทุกคน ผมเชื่อว่าสังคมไทยให้โอกาส เปลี่ยนพฤติกรรมหน่อยฮะเชื่อผม คนท่าเรือด้วยกันจริงๆอ่ะคนหัวใจสิงห์อ่ะเขาไม่ทำกันหรอกฮะแต่ถ้าพี่คิดจะเป็นคนท่าเรือจริงๆพี่ต้องหยุดและกลับมาให้ได้ ผมฝากแค่นี้นะฮะ
ครับนั่นก็ฝากไว้นะครับทีนี้เมื่อกี้ฝากถึงเขาแล้วทีนี้ฝากถึงคนที่ จะส่งเสื้อไปซ่อมหมายถึงว่าส่งซ่อมให้ร้านอื่นๆอย่างเงี้ยเรามีเทคนิค หรือแนะนำอะไรท่านผู้ชมไหม
เอาจริงก็ถามผมใช้คำว่าเทคนิคแล้วถ้าบอกว่าเทคนิคเอาเป็นว่าผมไม่กล้าแนะนำดีกว่าเพราะผมว่าผมก็เพิ่งโดนมาไม่มีนะผมไม่มีเทคนิคแน่นอนแต่สิ่งที่ทำคือเอาหนังเรื่องอะไรที่คุณฟังบอกอะแปะในกลุ่มเลยอ้าวขออนุญาตเช็คเครดิตครับพี่คนนี้ซ่อมเป็นไง
อ่า อ่า
ไปดูแล้วโปรไฟล์แล้วลองเข้าไปดูในเฟซเข้าไปส่องดูผลงานที่ผ่านมาเป็นไงมีใครร้องเรียนมีใครมีติงมีใครอะไรดีไหมอะไรเงี้ยลองดูแล้วอย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วนะฮะคุยกันให้ดีก่อน
อ่า
<laughs> คุยกันให้ดีดูเช็คโปรไฟล์ให้ดีนะครับก็ ไม่รู้สิลองดูว่าเพื่อนๆในกลุ่มรักเสื้อบอลส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องซ่อมเสื้อเขาได้ให้ข้อมูลเราได้นะครับ
โอเคนะนี่ก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะ นามสมมุติก็คือคุณแมทธิวนะผมตั้งชื่อได้โคตรเท่มากเลยนะก็ฝากไว้นะคุณผู้ชมนะใครที่ จะส่งเสื้อไปซ่อมนะก็อย่างที่คุณแมทธิวบอกแหละโพสต์ถามเลยนะผมเชื่อว่ามีคนมาตอบแน่นอน
นะ
ใช่
มีคนมาตอบแน่นอนเชื่อผมนะเรา
อ่า
save ตัวเองไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องโดนเหมือนคุณแมทธิวนะโอเควันนี้ก็ถือว่า มีความรู้และมีสาระมากๆ
นะโอเค
มีสาระวันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะฮะ
ช่วย
ช่วยท่านผู้ชมได้หลายๆเรื่องนะ
แต่นิดนึงถ้าคิดว่าไม่คิดว่าจะซ่อมนะส่งมาประมูลเลยครับ
อ่ะโอเคนะโอเคช่วง
ได้ ได้ โอเค
ช่วงนี้ก็สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม
โดย
Sunday ยิงเข้าร้องเฮยิงออกร้อง
ว้าย
นะโอเควันนี้ผม ขอตัวชิ่งไปก่อนแล้วก็คุณแมทธิวก็ขอตัวชิ่งไปก่อน
ครับผม
เจอกันคลิปต่อไปนะวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เซ็งว่ะ ปัง มึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวเนี้ยใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้วกดเลย